ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของไทยครับ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของไทยหลังจากที่ล่าสุดนะครับ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้คุณเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะรัฐมนตรีทั้งคณะก็สิ้นสุดลงด้วยนะครับ แล้วจะมีใครล่ะฮะที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ จะต้องผ่านกระบวนการโหวตจากสสคราวนี้สวไม่มีส่วนแล้วนะครับ เหลือเพียงสสเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 7 รายชื่อด้วยกันครับ ที่มีโอกาสขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี รายชื่อแรกฮะแน่นอนนะอยู่ในพรรคเพื่อไทยตอนนี้มี2แคนดิเดตนะฮะมี 2 คนด้วยกัน คนแรกนะฮะตัดคุณเศรษฐาออกไปแล้วนะ เหลือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ ตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็คนที่ 2 ที่เหลืออยู่คุณชัยเกษมนิติสิรินะครับ มี2แคนดิเดตด้วยกันสำหรับพรรคเพื่อไทยที่มีโอกาสขึ้นมาเป็นนายกฮะ พรรคต่อมาครับเป็นที่พูดถึงเหมือนกันพรรคภูมิใจไทยครับ คุณอนุทินชาญวีรกูล นะครับ ชื่อนี้ก็ถูกพูดถึงมากเหมือนกันนะครับพรรคต่อมาครับพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้มีบิ๊กป้อมนะครับเป็นแคนดิเดตพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหลายคนก็จับตาเหมือนกันนะสำหรับบิ๊กป้อมนะฮะแล้วก็พรรคต่อมานะครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะมีอยู่2รายชื่อนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแต่เข้าใจว่าท่านเป็นองคมนตรีแล้วนะครับไม่น่าจะมาเป็นนายกแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับแล้วก็อีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ตอนนั้นมีการเสนอชื่อเอาไว้นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคณขณะนั้นเองแต่ว่าตอนนี้คุณจุรินทร์ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เลยครับคุณผู้ฟัง ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของไทยลองคอมเมนต์หน่อยฮะว่าใครน่าจะมีสิทธิ์แล้วเพราะอะไรนะครับลองมาคุยกันหน่อยครับว่าใครจะได้เป็นนายกของเราคนที่ 31อ๋อแล้วก็พรรคก้าวไกลนะครับถูกยุบไปแล้วมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตตอนนี้ก็ไม่สามารถเสนอชื่อได้แล้วนะครับเพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยเหลือแค่7คนด้วยกันที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ